มาดูความคืบหน้ากรณีเงินหายนะครับเงินจากบัญชีเทศบาลนครอุบลราชธานีที่พ่วงไว้กับแอปของธนาคารถูกเอาไปพ่วงไว้กับ wallet หรือกระเป๋าเงินออนไลน์ซื้อของออนไลน์เงินหายไปถึง ห้าสิบแปด ล้านบาทเรื่องนี้ยังยืนยันไม่ชัดนะครับเป็นเพราะคนในเป็นเพราะถูกแฮ็กหรืออะไรกันแน่ที่ทำให้เงินนั้นหายออกไปวันนี้มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับสิบเอ็ด คนสอบไปแล้วพบว่ามีพิรุธหกคนครับ คอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ อุปกรณ์เหล่านี้ถูกกันไว้เป็นวัตถุพยานครับที่พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีส่งไปตรวจ ดูการใช้งานในรอบสองเดือนครับส่งไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงว่ามีบุคคลที่อยู่ในองค์กรเกี่ยวข้องกับกรณีเงินหายหรือเปล่าเพราะเงินที่หายไปเนี่ยท่านผู้ชมหายไปจากสองบัญชีนะครับทั้งบัญชีออมทรัพย์แล้วก็บัญชีกระแสรายวันเป็นเงินรวมทั้งสิ้นห้าสิบแปดล้านบาทหนึ่งในชุดสืบสวนให้ข้อมูลว่ามีการเรียกพนักงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝากของเทศบาลมาสอบปากคำทั้งหมดสิบเอ็ดคนครับเมื่อวานสอบปากคำไปแล้วแปดคนแล้ววันนี้อีกสามคนการสอบปากคำที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ต้องสงสัยที่ให้ข้อมูลไม่ชัดเจนหกคนซึ่งการสอบสวนจะถามถึงการทำงานและหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละคนในช่วงที่ผ่านมา ว่ามีช่องโหว่ที่บุคคลสามารถเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินโดยที่บุคคลอื่นในองค์กรไม่รู้ได้หรือไม่หรือเป็นการแบ่งหน้าที่การทำงานของคนที่เกี่ยวข้องครับ
เบื้องต้น จากข้อมูลที่ตำรวจมีการสืบสวนให้น้ำหนักไปที่ อาจจะมาจากบุคคลภายในที่มีพฤติกรรมยักยอกทรัพย์มากกว่าการที่ระบบจะถูกโจรกรรมข้อมูลนะคะเพราะตำรวจบอกว่าถ้าระบบถูกเจาะเงินก็น่าจะต้องโอนเงินออกจากบัญชีไปทั้งหมดทันทีแต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นกลับเป็นการโอนเงินออกเข้าไปไว้ในกระเป๋าวอลเล็ตของแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์ เป็นยอดๆค่ะแบ่งไปเดือนตุลาคมกว่า สิบเก้า ล้านบาทเดือนพฤศจิกายนอีกกว่า สามสิบเก้า ล้านบาทซึ่งเป็นรายการซื้อสินค้าไม่น้อยกว่า สี่พัน รายการจึงเชื่อว่าอาจจะเกิดจากบุคคลที่ต้องการทยอยโอนเงินออกไปเพื่อไม่ให้บัญชีมีพิรุธค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์ตระกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีบอกว่าตอนนี้มีหลายหน่วยงานนะครับต้องเข้ามาช่วยกันทำงานนี้ทั้งเจ้าหน้าที่จากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจภูธรภาคสามแล้วก็ตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีครับทุกฝ่ายช่วยกันทำงานเต็มที่เพื่อหาข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจ ขณะที่สัปดาห์หน้ามีรายงานนะครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะลงไปตามคดีนี้ด้วยตนเองครับ